คือบางคนสงสัยรายละเอียดต่างๆ ในการไปสนามแล้วก็มันมีประเด็นดราม่า คลิปที่เรียกเขาบอกว่าตรวจกล่องใช่ไหมคือสนามเขาบอกว่ากล่องเดิมใช่ไหมว่าโก้
ใช่
กล่องเดิมก็คือตอนใส่ไปปั๊บผมก็ไม่เห็นใครเติมน้ำมันกลางเลยแต่คนที่เติมน้ำมันกลางอ่ะเขาก็มาบอกผมว่ารถวิ่งไม่ได้ว่ะพี่เขาคุยเหมือน ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชวันนี้เราก็วีและบุรุษนักบินเงินทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผม
ยังนี่ เอาบอลมาทุก
Champ bian channel นะครับผมแล้วก็ช่างแม็กพลังองุ่นเช่นเคยทุกคนวันนี้เราก็กลับมาจากสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อยู่กับน้องทับทิมเรานะครับผม
กูบอกเลยว่าจะสีเอามึง
นี่ก็เดี๋ยวนี่แหละ
ครับก็
คือบางคนสงสัยรายละเอียดต่างๆ ในการไปสนามแล้วก็มันมีประเด็นดราม่า คลิปที่เรียกผมก็พูดไปแล้วแหละไอ้ที่ตอนที่ผมแข่งนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมรถวิ่งไม่ได้จากที่รถเราวิ่งได้นะครับผม นี่รถโดยรวมก็เป็นประมาณนี้เลยทุกคนสภาพ110โลนะครับผมเราก็ไปอีกนะวันที่30นี้พวกผมก็ไปกันอีกนะทุกคน ก็คือ ทีแรกอ่ะอันนี้ผมจะเล่าเหตุการณ์เลยนะทีแรกว่าผมไป test มากี่รอบก็ต่อกี่รอบรถผมแม่งก็วิ่งได้ปกติเลยวิ่งได้ปกติ ก็คือมั่นใจอ่ะก็ไม่ได้ว่าถึงว่ารถเราวิ่งได้ก็ไม่ใช่มั่นใจว่าเราจะเข่านะทุกคนแต่คือ ที่เราเสียใจคือแบบว่ามันแพ้แบบไม่สมศักดิ์ศรีตรงไหนรู้ไหมทุกคนก็คือ มันไม่ได้แบบว่าแพ้ตามที่ว่ารถเราสมมติรถเราวิ่งได้16อย่างเงี้ย ก็คือถ้าแพ้กับแพ้แบบว่าคิวตาเราก็เปิดไงตอนวิ่ง ก็เหมือนเราไม่ค่อยมีดวงไปด้วยแหละก็เดี๋ยวรอบนี้เราต้องไปบนจังหน่อยละต้องใช้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละ อย่างที่แบบว่าผมเห็นไอ้คนใหญ่ๆเขาพูดกันนะทุกคนคือรถแรงอ่ะดวงไม่มีก็เท่าเดิมนะทุกคนต่อให้รถมึงจะแรงแบบโอ้โหโคตรแรงดวงไม่มีก็เท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ที่เขาดราม่ากันเยอะๆเลย คือสนามอ่ะเขาบอกว่าตรวจกล่องใช่ไหมคือสนามเขาบอกว่ากล่องเดิมใช่ไหมว่าโก้
ใช่
กล่องเดิม110โลนะครับผมแล้วก็น้ำมันกลาง ก็คือตอนใส่ไปปั๊บผมก็ไม่เห็นใครเติมน้ำมันกลางเลย แต่คนที่เติมน้ำมันกลางอ่ะเขาก็มาบอกผมว่ารถวิ่งไม่ได้ว่ะพี่เขาคุยเหมือนพูดเหมือนผมเลยรถวิ่งไม่ได้ว่ะไม่รู้เป็นไรผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปซื้อน้ำมันมาจากปั๊มไหนหรือว่าน้ำมันมันเป็นน้ำหรืออะไรแต่พวกผมเปิดออกมาน้ำมันรถผมแม่งเป็นน้ำเว้ย อันนี้ไม่ได้ข้ออ้างไม่อะไรนะคือเปิดออกมานี่ถามแม็กเปิดออกมาเปิดน้ำมันแบบล้างมือได้นะอีกแล้ว
เองอีกแก
คือเขาไม่ได้ตรวจน้ำมันเลยจูงเข้าไปปุ๊บน้ำมันแม่งไม่ตรวจ
แมน ก็เขาคิดมาแบบตัวอะไรนะว่าเขาดูดโอเบอร์เลสในทางอ่ะแย่งตับ
แล้วพวกผมก็สนามแรกไงแต่ว่าสนามแรกอ่ะ ถือว่าเราก็ได้มีประสบการณ์ละ
แมน
เราก็ไม่รู้ ผมก็เห็นอยู่คนอื่นแม่งทำไมเติมถือกระลอนไปเติมตรงหนาเส้นได้วะไหนบอกน้ำมันกลางแล้วกล่องอ่ะก็ไม่ตรวจเว้ยผมก็เอ้าไอ้เชี่ยกล่องก็ไม่ตรวจดีวะหรือว่าเขาจะตรวจตอนที่ว่าวิ่งเข้าเส้นชนะแล้วกันแล้วแต่คือถ้าแบบว่าตรวจแบบนั้นอ่ะผมว่าเขาโกงกันได้นะคือเราจะใส่กล่องแม็กมาปุ๊บวิ่งเข้าเส้นแล้วก็มาจอดแล้วก็เปลี่ยนกล่องได้เนาะ
อืม
เมื่อกล่องอ่ะมันเปลี่ยนได้ตลอดคุณขับรถอยู่ปุ๊บไปปลายเส้นเห็นไหมครับไปถึงปลายเส้นเอากล่องให้ตัวขี่ก็ได้เนาะไปถึงเปลี่ยนซับปั๊บปั๊บปั๊บถ้าเขาจะโกงกันอันคือเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีมาตรฐานอะไรเลยนะครับผมก็ถ้าดูผมก็ปรับปรุงด้วยนะครับ ผมอาจจะเป็นเด็กน้อยก็จริงแต่คือปรับปรุงแล้วเถอะผมว่าเห็นก็พูดมาหลายคนละผมก็ไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าเขาไม่ได้จ้างเราไปหรือไม่ได้อะไรเนาะ
แค่
ค่าสนามผมก็สมัครผมก็เสียตังค่าสมัครเต้นผมก็เสียตังค์
อืม
เอาง่ายๆน้ำมันเติมที่ว่าหนาเซ็นผมก็ยังโจ๊กตังค์เสียเลยเติมปุ๊บ40 บาทครับพี่40 บาทพอดีผมไปซื้อน้ำมากินผมเลยจ่ายให้นะครับผมแค่นั้นแหละแต่ผมไม่ได้ว่ามาแบบหมายถึงว่ามาพูดแบบว่าเฮ้ยแม่งข้ออ้างว่ะรถแม่งมึงคิดว่ารถมึงแรงหรืออะไรไม่คือที่ว่าไม่ชอบตรงนี้ตรงมันมีมาตรฐานรถอะรถพวกเขาแรงกว่าเราอยู่แล้วเนาะแต่คือ
แต่ว่าเขาแพ้ปุ๊บมันคิดว่าตาปุ๊บปืนรถเขาแรงซ้ำที่เขาซ้อมไว้ รถห้างไปหายไปหลายเนาะ
รถหายตั้งเยอะอะทุกคนคือที่ผมซ่อมไว้แบบว่ามันไม่ได้ว่าแค่รันเดียวที่ว่ามันได้แบบว่าตามที่ผมซ่อมไว้ใช่ไหม
ที่ว่าคิดว่าตาไอ้โพดลงให้เนาะ
ใช่นั่นแหละมันไม่ได้แบบว่าได้แค่รันเดียว
มันเอียนลงมาเลยอ่ะ
นะทุกคน
สับกันหมดเลยตึ๊ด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 
พวกพี่ๆพวกพี่ตุ๊กพวกอะไรก็ยังงงว่าเอ้ยทำไมรถแม่งหายแล้วที่ผมมั่นใจว่าน้ำมันบูดเพราะอะไรรู้ไหมในคลิปที่แล้วอ่ะผมอ่ะดูดน้ำมันออกหมดเลยแล้วผมให้น้องไปเทสรถแม่งวิ่งเท่าเดิมเนาะ
ใช่
รถแม่งวิ่งกลับเท่าเดิมเลยทุกคนบางคนก็นั่นแหละอยากให้ผมอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงนะครับผม
สเตอร์บ่ตัด
ปกติรถผมมันจะสเตอร์ตันอะ
รถ ใช่แต่ตัดกล้องขอเซ็น
กลับมาน้องไอ้นี่มันบอกว่าพี่แม่งรถท่าไม่เทินว่ะท่าจะขึ้นแม่งไม่ขึ้นเลยพี่ผมก็อะไรวะมันเป็นไรวะดูคิวเฮ้ยแม่งรถหายไปไหนหมดวะงงดิ
อันนี้บ่ตัดเลยยาวเลย
ถ้าเราไม่มีคิวตาเราจะงงกันเลยเนาะแต่คือในคลิปที่แล้วผมพูดอะไรไม่ค่อยได้ยินไงเพราะว่ามันเสียงมันเบิ้ลบางคนก็จะฟังไม่ค่อยได้ยินแหละทุกคนเดี๋ยวผมเลยมาอธิบายให้ฟังคลิปนี้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผม
ใช่
ที่จริงอะผมว่ามันก็พอได้รุ่นอะเนาะมันก็รถเราก็พอวิ่งได้อะทุกคนมันพอวิ่งได้แหละทุกคน แต่คือถ้าเปรียบเทียบเวลาก็วิ่งสวยอะเวลาสวยเนาะเวลาสวยเดี๋ยวสนามนี้เราไปแก้ตัวใหม่นะครับผม แค่แบบว่าเน้นเขาร่วมแต่ว่าเราก็อยากให้มันแบบใสสะอาดเนาะ
อืม
เสื่อมเสียวงการหมดขนาดเราเพิ่งไปแข่งครั้งแรกเรายังแบบไอ้เชี่ยเอ้ยเราคิดดูทุกคนไปแข่งครั้งแรกปุ๊บเราเจออย่างเงี้ยแม่งเหตุการณ์อย่างเงี้ยเนาะ คือแบบโอ้อะไรวะอะไรมั่วโคตรมั่วเลยผมบอกเลยโคตรมั่วเลยนี่เดี๋ยวเราไปนี่ฝากด้วยครับ30เจอกันงานนาดินนะครับผมนี่ผมบอกเลยว่านี่นาดินอ่ะที่ผมเคยไปอ่ะแกจะเอากล่องไปเว้ยไปตรวจกล่องปั๊บเสร็จแล้วพอถึงหน้าเซ็นเขาจะแจกกล่องเนี่ยงานนาดินแล้วน้ำมันอ่ะจะเลือกได้เลยว่าน้ำมันกลางน้ำมัน
แน่
บางจากปตทนะครับเพราะแต่ละคนอะไรรถมาไม่เหมือนกันไง อยู่หน้าเซ็นเขาจะตรวจแล้วไม่ให้แบบ คนวุ่นวายอะไรเงี้ย
อืม
เขาจะตรวจแบบเคร่งครัดแต่ว่าถ้าแบบว่า500 เมตรต่องานนดินเนาะ คือผมเคยไปงานนดินมาตอนนี้ว่าผมไปถ่ายคลิปกับเบลอ่ะทุกคนผมเห็นหมดเลยผมว่าแล้วแม่งทำไมเขาไม่ตรวจมันงานดิ้นวะผมก็ว่าเอ้ยเชี่ยผมแม่งงงชิบหายเลยแล้วก็วิ่งไปวิ่งไปก็ถือว่าได้ประสบการณ์ทุกคน นะก็ไม่ได้ว่ามั่นใจว่ารถแรงเลยเนาะแต่ว่าพวกเราทำเต็มที่คือมีเราทำรถไปอาทิตย์เดียว
อืม อาทิตย์เดียว
นอกผมก็ซ่อมครับอาทิตย์เดียว ทำรถไปอาทิตย์เดียว
เอา โดยผลปุ๊บก็บ่ได้ซ้อมเด้ไปนอนเล่น
ไปนอนเล่นแล้วก็ไปเปลี่ยนลูกทรงลูกสูบ
กัน เออ
พอไปเปลี่ยนลูกทรงลูกสูบ
ไปเป็นลูกสูบมือเดียวเดี๋ยวไล่จากมือได้ไหมอีกวันสองมือวะ
รถ เราไปเปลี่ยนแค่ลูกสูบนะไปเปลี่ยนลูกสูบให้ไปตุกปาดหัวให้เพราะว่าผมไม่มีเครื่องกลึงไงไม่ได้ส่งเครื่องทำนะผมย่ำเลย
ปาด ปาดของลูกไหม อืม
นะไปถามไปตุกเลยก็ได้ผมไม่ได้ส่งเครื่องไปตุกทำนะครับแต่ผมใช้แคมไปตุก คือพวกผมทำกันเองแม็กทำเสร็จแล้วกะผมก็เป็นนายทุนให้กะคืออะไรก็ช่วยๆกันค่าลงค่าไล่ก็ช่วยกันน้องมันก็มาคับให้ก็เทสกันเองบ้านๆก็ถือว่าสนามแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เนาะ
อืม
ชนะใจตัวเองอ่ะนั่นแหละทุกคนไปฟังเสียงไหม
กับเวลากับมีอ่ะ
นี่ต้องขอบคุณนี่ด้วยท่อ GSK จากพี่ก้อมมหาสารคามนะครับผมที่เขาให้ท่อมาเทสนะครับผมก็แรงแรงแรงใครสนใจก็ทักไปสั่งได้ท่อ GSK นะครับไว้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย แต่ว่าผ่าไปเดี๋ยวออกอะไรวะเนาะ
รอไว้นั่นแหละเดี๋ยวไปห้องเนาะ
ไม่มีแบตด้วยนะดูดิแบตก็พี่เปา
สั่งอยู่
อังเปาตึงเปี้ยไม่มีความพร้อมไม่มีอะไรเลยไปปุ๊บพี่เปาให้ยืมแบตนะครับแต่ว่า
เออ ยืมของคนนั้นยืมคนนี้อยู่
ผมสั่งแบตลิเธียมมาแหละแบตผมสั่งครับ PS นะครับผมใครสนใจก็ไปสั่งได้ 1,500 1,500 ไม่แพงแบตลิเธียมแบตเบา ไงไม่มีแพงก็จะสตาร์ทติดครับทุกคน นี่เขาเรียกว่ารถสมบูรณ์จริง จริงๆก็ล้อลื่นนะแต่ว่าเราปิดสเตอร์ไปไง ไม่อยากเห็นไม่เป็นความลับ เปิดไหมเปิดไหมมันติดไหมวะ อ๋อแค่นี้พอรู้เรื่องเสียงแค่นี้ก็แบบ
พอ หอมปากหอมคอ
เสียงแค่นี้ก็แล้วเดี๋ยวไม่ขอแก้ตัวแต่ขอแก้ไขเดี๋ยวเจอกันอีกวันที่30ทุกคนไม่ต้องไล่ไปสบายดีเลยนะไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ลูกเผือ
แล้วอะไรแค่นั่นคือเอาไอ้นั่นแหละพวกไอ้ไดตาดออกไง
นะ แต่ว่าผมจะไล่เบาจังหน่อยเพราะรถผมแม่งโคตรหนักเลยทุกคน
แหนเบาหน่อย เอ้ยที่ว่าตาคุยเป็นตลอดว่าหรอโป้งอ่ะ
เดี๋ยวไล่พวกไดสตรงสตาร์ทไล่อะไรจิ๊กจักหน่อย
ผมนมพงน็อตน็อตน็อตเลยนะ
ใช่ไล่น็อตใหม่นะครับเพราะว่าถือว่าวิ่งได้นะครับผม นั่นแหละก็เราก็ ไปเปลี่ยนแค่ลูกไปรถกลับมาเลยนะครับผมแต่
3 ที
บางอย่างอ่ะผมจะบอกในคลิปไม่ได้นะทุกคนบางคนจะบอกว่าพี่ทำล้อลื่นยังไงพี่ทำมันนั่นนี่ยังไง คือบางอย่างมันจะเป็นความลับนะครับผมเราที่เราไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับผมถ้าคุณอยากรู้ว่ามันจะแรงได้ไง คุณก็ต้องส่งเครื่องมาทำหรือว่าสั่งอะไรก็ถึงจะแบบว่าบอกได้ แต่ว่าก็บอกได้ไปหมดอยู่ดีอะนะทุกคนเนาะมันเป็นความลับอ่ะงั้นเขาจะเรียกว่าความลับนี่งั้นแม่งกันแรงกันทั่วประเทศแล้วอ่ะ นะทุกคนก็คือต้องหาเอาเองกันต้องไปหาเอาเองว่าทำยังไงนะครับผมแต่ว่าพวก
ประกอบเพื่อกระแรง
แต่พวกประกอบพวกอะไรก็พอบอกได้ตะวงตะวาวพอบอกได้เนาะแต่คือแบบพวกอะไรนี่ต้องไปทำเอาเอง
ไม่ใช่โทษแต่ชุดหัวเขาเด้ ดูที่เครื่องรถเจ้าของด้วยก็ทรงรถแล้วก็
ใช่ใช่
รายละเอียดต่างๆมันดีบอ
แต่ก็ไม่ ได้แอคหรอกดูล้อหนานี่
เนี่ยบ่ได้แอกเลย
นี่ดูล้อหนาไง
ไม่ค่อยลื่นอันนี้แม่นะครับรอลื่นอันนี้แม่นะครับลื่น
บางคนบอกพี่สอนทำล้อลงล้อลื่นหน่อยกัน สอนได้แต่ว่ามันบางอย่างมันบอกกันไม่ได้บอกกันไม่ได้หมดอ่ะ
บอ เอาตรงสับบ่มีอย่างเลย
เดี๋ยววันที่30นี่อาร์มผมเซ็ตพอดีนี่อาร์มย่นนี่เดี๋ยวผมเอาอาร์มไปขายด้วยใครที่สนใจอาร์มก็ สามารถมาที่เต้นผมได้เลยเต้นอยู่ติดสนามเลย ผมน่าจะสมัครคนแรกมั้ง53อ่ะ ไม่ค่อยจะเสี่ยงอะไรเลยสมัครคนแรกถ้าไปหานาดินเลยสมัครคนแรกไม่ได้ว่าแรงหรอกทุกคนแต่แบบคือเราคาใจรถเราอ่ะทุกคนนี่มาดูอาร์ม
มีบอไปขายบ่นี่มีบอไปขายบ่
ฮะ บอกเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำทันไหมนะครับผมแต่ว่าอาร์มมีนี่แต่เป็นอาร์มถอยหูโชว์ประมาณนี้นะครับถอยมาประมาณนี้ก็ใครสนใจก็มาที่บูธได้เลยแล้วเอาที่บูธได้เลยนะทุกคน รอดู
มันชัวร์บ่นี่อาร์มเฮาเสร็จเนี่ย
เซตอาร์มน่าจะมีไปประมาณ10ตัวน่าจะประมาณ10ตัวเนาะน่าจะเอาไปกล่องเดียวอ่ะทุกคนราคาพิเศษนะมี12ตัวราคาพิเศษเดี๋ยวรอไปดูว่าอยู่สนามผมจะขายเท่าไหร่นะครับผมราคาพิเศษเลยบอกเลยว่าถูกกว่าที่ผมขายในเฟซแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ส่งไงก็คือใครมาทันกับทันขายแค่12ตัวมดก็คือมดนะครับมดก็คือมดเอาไปแค่นั้นเพราะว่ามันเอาไปเยอะไม่ได้
ใช่
ที่มันเต็มไอโก้นอนคนเดียวแม่งก็เต็มรถเลยนะทุกคนโอเคไปคลิปนี้ก็เจอกัน30ฝากงานอดินเลยครับผม30มกราแว่นฟรีนะครับผมแกมีแว่นฟรีด้วย ไม่ใช่แจกแว่นฟรีนะแว่นรถละฟรี นะไปเจอกัน see you again tomorrow goodbye ฝากเชียร์เลยครับ บ๊ายบาย
โอ้